สวัสดีค่ะฮัลโหลฮัลโหลมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ทงอยู่ทาเด้อค่ะ มื้อนี้ลูกเขยฝรั่งพาแม่เฒ่ามานาเด้อค่ะเด้อ <laughs> อันนี้ say สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีแม่ แม่ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปหับแม่เฒ่าอยู่เฮียนน้องสาวค่ะทุกคนมานาหน้าพ่อหน้าแม่ล่ะค่ะนะยายเพ็ญก็สิพาเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะหน้าพ่อหน้าแม่ยายเพ็ญนี่ค่ะ ถัดจากบ้านหมู่บ้านออกมาเนาะค่ะเนาะออกมาอีกโซนทางหนึ่งค่ะ ทุกคน เดี๋ยวมาเข้ามาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าเขาหน้าแม่ยายเพ็ญสิงามบ่เนาะค่ะ
Oh, wow, way up there.
เถียงนาเด้อค่ะเด้อทุกคนเถียงนาเถียงนาพ่อกับแม่ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ
Hey, mate.
แม่ลูกเขยเอิ้น
Not right here.
ประเทศนี้หยังบ่นี่
ตาบ่ดีดอก
มันหยังล่ะจะให้สิให้แม่เฒ่าเบิ่งหยังเนาะพ่อใหญ่เอ้ย
บ่คอก
โอ้บักกอกงูบักกอกเด้อค่ะทุกคนเด้อบักกอกค่ะทุกคนบักกอกใส่ส้มตำเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่าทุกคนสิแนมเห็นบ่ค่ะทุกคน
Yeah, you see them a lot of them.
มัน มันหน่วยหน่อยเนาะค่ะเนาะอีกอย่างหนึ่งก็อยู่สูงค่ะทุกคนค่ะบักกอกเด้อค่ะเด้อบักกอกใส่ส้มตำมีค่ะ อยู่หน้าแม่ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ เขาหน้าแม่ยายเพ็ญค่ะ ทุกคน
เขาแรง
ค่ะอยู่แต่ใต้ยายเพ็ญน่ะ เคยได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องมึงอยู่คลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญไปดำอยู่แต่ใต้อีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนไถดำสามนะคะนี่เด้อค่ะเด้ออันนี้คือเป็นนาข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิเมดเนาะแม่เนาะหอมมะลิค่ะ แปลงนี่เนาะค่ะเนาะอ่ะมาตั้งผีเด้อค่ะเด้อ
เหลียงหมดแล้ว
พามาเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศ
เขาไปบ้านแม่
อยู่หน้าเนาะค่ะเนาะแม่เฒ่าอยากมาหน้า อยากมาเบิ่งเขาลูกเขยก็เลยพามา <laughs> อันนี้ก็
Over here, I didn't see no water. This
อันนี้แม่นข้าวหอมมะลิหรือข้าวดอแม่
Really good water, yeah.
โอ้อันนี้คือมะลิดอเนาะค่ะเนาะนี่คือมะลิดอใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ทุกคนมะลิดองามบ่ค่ะ ทุกคน งามค่ะ งามค่ะมะลิดอ นี่กับแมนเด้อค่ะเด้อมะลิดอยาวลงไปผุ่นแล้วค่ะ ทุกคน
These look really good.
Yeah.
สวยสวยสวยค่ะทุกคน <laughs> ลูกเขยพาแม่เฒ่ามานา เอาบรรยากาศ
Long time since I've been down here.
เอาบรรยากาศทงไฮ่ทงนามาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ
Ah, and this one I can check rice without falling in water.
Yeah, okay, can check. Careful, honey, honey.
<laughs>
โอ้ยนี่ก็โตอีดอกพ่อใหญ่เอ้ยจัก เป็นจังได
I'm going <laughs>
ย่างบ่ได้ก็สิตกแต่กันแท้นะ <laughs> คันว่ามื้อนั่นก็คือกัน โอ้ you know FC looking you. <laughs>
I know. FC want to, and they want to see me go in water.
โอ้ย จักว่าย่างจังไดค่อยจะตกแต่เถียงนะเออตกกันแท้นะ
Look, I can touch one. Yeah, there.
โอเค can touch นะอ่ะโชว์ FC โชว์ FC นี่ค่ะทุกคนมะลิดอเนาะค่ะเนาะมะลิดอมะลิดอหมดเลยค่ะ งามค่ะทุกคนงามมาก สวยเนาะค่ะนี้
Mm.
beautiful งามมากค่ะ อันนี้จะเป็นหอมมะลิแท้เนาะค่ะเนาะหอมมะลิแท้ อันนี้คือจะเป็นข้าวหอมมะลิดอข้าวหอมมะลิดอนี่คือมันสิแก่ไวกว่าข้าวหอม หอมมะลิแท้เนาะค่ะ อีกบ่กี่มื้อแล้วค่ะสิได้เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวภายในนี่แหละเนาะค่ะเนาะน่าจะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งได้เกี่ยวอยู่ดอกนี่ เกี่ยวหมดเลยค่ะ ทุกคนคลองนี่ค่ะ One week ค่ะนี้แม่ say one week cut.
Really?
Yeah.
Yeah, this looks really high. Yeah. Yeah, this.
สวยสวย Yeah. ว้าวข้าวมะลิดอ This honey can cut early early more ข้าวหอมมะลิ Yeah.
Yeah.
Yeah. ไปยางพอยายยางไป เดินไป อันนี้ก็หอมมะลิใหญ่เนาะค่ะเนาะหอมมะลิแท้ยังมีน้ำอยู่ค่ะทุกคนไม่รู้ว่าสิมีป่าบ่เนาะค่ะเนาะมีป่าบ่เนาะเนาะอันนี้ก็แม่นเนาะค่ะเนาะหอมมะลิแท้พ่อใหญ่สิปีนต้นไม้ <laughs> You want to go upstairs?
No, that's okay.
<laughs> งามบ่ค่ะทุกคน อันนี้คือนาแม่ยายเพ็ญเด้อค่ะเด้อ เคยมี FC ถามยายเพ็ญเนาะค่ะยายเพ็ญก็ตอบไปแล้วเนาะค่ะเนาะว่า
Who's been cutting grass for buffalo?
Don't know honey, don't know. I don't know who cut.
Good.
เคยมีFC ถามยายเพ็ญเนาะค่ะว่าแม่ยายเพ็ญมีไฮ่มีนาบอนี่แหละเด้อค่ะเด้อหน้าแม่ยายเพ็ญค่ะทุกคนนี่ค่ะ ข้าวงามเนาะค่ะเนาะข้าวงามมาค่ะทุกคนค่ะตั้งแต่พูดเลยแหละค่ะทุกคนนี่ค่ะค่ะ อันนี้คือข้าวหอมมะลิอันนี้ก็มะลิดอ Careful honey.
I'm okay.
<laughs> I worry you. <laughs> ย่านฝรั่งตกกันแท่หน้าอยู่ดิมันน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีการกระโดดอีกเนาะพ่อใหญ่เอ้ยเจ้ากระไดบรรยากาศ บรรยากาศ อยู่ทงอยู่ทาเนาะค่ะ นี่คือข้าวแก่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ทุกคนพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้ว10ไร่10ไร่พอดี แปลงนี่11ไร่บอกแม่11ไร่เนาะค่ะเด้อแปลงนี่ข้าวดอหมดเลยค่ะมะลิดอ อันนี้จังเป็นหอมมะลิแท้คันแม่นแถวบ้านยายเพ็ญก็สิเขาเรียกว่าข้าวมะลิใหญ่ข้าวมะลิใหญ่ก็คือข้าวหอมมะลิแท้นะคะทุกคนค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวหอมมะลิดอ
See, I take out one bad tree.
ข้าว เดี๋ยวข้าวหอมมะลิดอนี่คือมันจะแก่ไวกว่า
เขานักแม่มะลิใหญ่นี่แม่มะลิใหญ่
มะลิใหญ่เออ
How come, yeah, this so green and this yellow?
Because different honey this view หอมมะลิเนี่ย
Yeah.
วิวหอมมะลิ this หอมมะลิ too but not same.
Quick,
Yeah.
quick come over.
เพิ่งก็สังเกตคือกันเนาะค่ะเนาะทำไมเขาไม่เหมือนกันทำไมอันนี้
Yeah.
ยังไม่แก่ อันนี้แก่
I can see much more fat rice.
Yeah. ค่ะทุกคน เขาไม่หน้าแม่ยายเพ็ญค่ะยาวเดินไปไกลเลยค่ะ ทุกคน <laughs> ไกลเลยค่ะ ฟังทั้งอีกฟังทั้งพูดเนาะค่ะเนาะมีอีกแปลงหนึ่งค่ะทุกคน โอเค walk walk careful walk รู้ว่าทุกคนเห็นบ่เนาะค่ะเนาะสามียายเพ็ญ
มันมาแม่มาเบิ่งอันมันบ่มีเขา
โอ้งามงามงาม แม่ยายเพ็ญน่ะ ใจ ฮีใจหอมว่า ยายบ่ได้กินข้าวว่าซั่นค่ะทุกคนฝนมาบ่สม่ำเสมอ แต่ หลังๆมาเนาะค่ะเนาะ หน้ายายเพ็ญเนี่ยมันจะติดห้วยนะคะทุกคนติดห้วยหน้าแม่ยายเพ็ญนะคะฟังทั้งผิดจะติดห้วยเนาะค่ะเนาะ จะติดห้วยย่ำน้ำห้วยขึ้นมันก็สิล้นขึ้นมาด้านบนจังซี่นะคะทุกคน ผลดีก็คือขึ้นมาหน้าแม่ยายเพ็ญนะคะ น้ำก็ มีกักขังเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะทุกคน ยังมีน้ำเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยังมีน้ำ จะได้เกี่ยวนี่ภายใน4-5 มื้อเนาะค่ะเนาะภายในอาทิตย์นี่ ค่ะหน้าแปลงนี่แม่ยายเพ็ญก็เลยอยากมาเบิงค่ะว่า มันเป็นจังใดไก่สิได้เกี่ยวสิมือใดก็แน่อยากมากะมือกะเว้น เนาะค่ะเนาะก็เลยอยากมาเบิงเขาละค่ะ ลูกเขยก็เลยพามาเนาะค่ะเนาะ
Yes, hon, hon, hon.
ฮอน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 เอาผ้าเย็นมาพร้อม
Always bring.
เอาผ้าเย็นมันทำ good slow you know แม่ old more and you แม่ can walk go over there
Yes. So I catch her, okay?
<laughs> เรียนได้ทุกคนได้ยินยายเพ็ญวางสั่นแลน <laughs> เพิ่นยันเพิ่นอยากอายแม่เฒ่าเนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่เฒ่าอายุหลายกว่าผู้น้อยๆย่างพุ่นน่ะลงไปวันวันวันอยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ <laughs> Careful. <laughs> Wow, honey, so beautiful.
Yeah.
Yeah.
Really big water too, yeah?
Beautiful. งามทุกแปลงเลยตัวละ งามทุกแปลงเลย คุยกับแม่ยายเพ็ญเนาะค่ะเนาะ สะออนหลายแม่ยายเพ็ญภูมิใจว่าเขางาม มีแต่ห่วงว่าสั่น มีแต่ห่วง มีแต่ห่วงเพ็ญเอ้ยพะนะแม่ยายเพ็ญว่า <laughs> บอกลูกสาวเนาะค่ะเนาะเพิ่นสะออนห่วงเขาค่ะทุกคน เบิ่งเขาแม่ยายเพ็ญค่ะ มีแต่ห่วงเลยค่ะทุกคน แม่ยายเพ็ญสะออนเขา เป็นจังบุญเนาะค่ะเนาะ รุ่นว่าสันรุ่นใจฮีใจห้อม เนาะค่ะก็มีเขามีน้ำ ค่ะทุกคน
แล้วมันจะเอาออกได้สิ
ส่วนทั้งพี่บ่แมนเด้อค่ะเด้อบ่แมนค่ะ แมนส่วนทั้งนี้แหละค่ะทุกคน ยาวลงไปข้างล่างสุดปุด10 ไร่ค่ะทุกคนแปลงนี่10 ไร่แปลงที่ว่าหอมมะลิข้างๆกันเมื่อกี้นี่เนาะค่ะเนาะที่เฮายางผ่านมาที่ว่าหอมมะลิแท้แปลงนั่นจักไร่ก็แม่6 ไร่บ่
ใจ
แปลงนั่น
แปลงนั้น6 ไร่กว่า
6 ไร่กว่า6 ไร่6 ไร่ 3 งานนี่แหละวะ
ไร่สามงาน
แปลงนี้11 ไร่ 10 ไร่ 1 งานแปลงนี่ทุกคนงามค่ะโอ้ยสวยหลาย
หญ้าบ่มีเลยว่ารอบสอง
ยายสิขายบ่นี่ <laughs> สิเก็บไว้จะกินเนาะ
ยายจะกิน
เก็บไว้จะกินไปเป็นข้าวปลูกไปปีถัดไปน้ำค่ะทุกคนเขางามชาวนากะมีความภาคภูมิใจแล้วก็เนาะฮันนี้ I don't know you can go or not แต่ทางถ้าเบิ่งฝรั่งสิย่างไปได้บ่เนาะโอเค you try.
What?
Small road.
Yeah. So?
<laughs> Can แม่ can go you can go <laughs> Careful. เศร้าหำหาบเลยค่ะทุกคน สามียายเพ็ญไปยังพันเห็นสุดหน้าแปลงหน้าเลย เมื่อยแล้วค่ะ สุกเหลืองเต็มหน้าแล้วค่ะ ทุกคน พร้อมแล้ว พร้อมให้เก็บเกี่ยวดีใจเนาะค่ะเนาะดีใจ ที่เขางาม เขามะลิดอ
มัน
งามค่ะค่ะทุกคน แก้ฟูนะคะนี่
บ่คิดว่าสิได้กินดอก
แม่อ่ะเอาแม่ว่าจังไดก็วังหันมาเว้าเบิ่ง
Anyway.
บ่คิดว่าสิได้กิน มันแล้งโพด
บ่คิดว่าจะได้กิน
หญ้าก็หลาย
มันแรงโพดเออ
ก็มีน้ำมาก็เขาก็จะว่ามาแต่ไส
ดีใจบ่
ดีใจภูมิใจอยู่
ดีใจภูมิใจอย่าเพิ่งไปมาบอกกับ FC ก่อน ในหัวอกชาวนาเฮ็ดนาเฮ็ดยากบ่
โอ้ยแต่มันไม่เฮ็ดหยังแต่เด้อหว่านสองเที่ยนี่
เออ <laughs> มันสองเทียเลยค่ะทุกคนนาเรา <laughs> แม่ยายพี่
หว่านรอบแรกมันตายเบิด
แม่เราเรียบตายเมิด
นี่รอบที่สองนี่ได้นี่
ลูกเคยกับฟังแม่เฒ่าเว้า You know what แม่ say?
No, I do not know what may say.
<laughs> แม่ very great. Yeah, and I ask แม่ how you feeling you see
Rice so beautiful.
life beautiful? แม่ say great and happy.
Yeah.
แม่แม่ don't believe
ไปทางนั้น
can get rice beautiful like this
ทางนั้นหาอะไร
because before no rain ค่ะนี่แม่ scare die all.
Mm.
ทางนั้น อะไรไปทั้งนั้น
นี่ค่ะทุกคน ย่างลงไปพุ่นอีกแต่ว่า บ่ย่างไปบ่แม่ สามน้ำแหลมไปด้านหน้าบ่ต้องไปดอกเนาะ
ไปทิมยันแล้ว
ย่านหนูเคยเมื่อยปะนะ <laughs> แม่ not go ขี่วอเลียว <laughs> you tired not go all <laughs>
ไป ไปนี่
โอเค come ไปทางปุ่นบานนี้ เพิ่นจะไปเบิ่งหน้าลูกไส้เล่าเนาะค่ะเนาะหน้าลูกไส้เล่าติดกันเนี่ยเขาดอคือกัน เขาหอมมะลิดอเหมือนกัน หน้าลูกไส้เล่า หาอะไรไปนั่น ของหนองทรายยายเพ็ญล่ะค่ะทุกคน งามค่ะทุกคนสะอ่อนเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญน่ะ ยายเพ็ญน่ะ บ่ได้มาเบิงมาล่าสุดมาดำหน้าสามเขาให้แม่อยู่มุมนั่นเนาะค่ะเนาะก็บ่เคยมาอีกเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญกำลังมานี่เด้อค่ะเด้อ ค่ะทุกคน สะอ่อนเนาะค่ะเนาะงามหลาย งามงามงามทุกคนโอ้ย ภูมิใจ ภูมิใจเทศแม่ ค่ะ โอ้ยสวรรค์ค่ะทุกคนสวรรค์หลาย <laughs> ลูกเคยกับแม่เฒ่ายืนเฮี้ยงกันซองลองเบิ่งเขางาม <laughs> งามอีหลีแล้วค่ะเนาะ
มันบ่ทันโขบ
มันบ่ทันโคบ
ถอกบ่ทันโขบต้นน้อยบ่ทันได้ถอกอยู่
โอ้ มันแสดงว่ามันแก่บ่พร้อมกัน
มันหนา
นี่เขาแม่ยายเพชรเนาะค่ะเนาะสิกลับละค่ะทุกคน go home
Go บ้าน
Go บ้าน <laughs> ฝรั่ง take แม่ come working farm พาแม่เฒ่ามาเบิ่งหน้าแม่เฒ่าสิเกี่ยวเขาบ่กี่มือ เบิ่งว่าแม่เฒ่าเกี่ยวเขาเพิ่นสิออกมาบ่เนาะค่ะเนาะ <laughs> แม่ยายเพ็ญเพิ่นอยากหูนะคะ ว่าแปลงนี่ อีกจักมือสิได้เกี่ยวเนาะค่ะเนาะเราว่า บ่เกินอาทิตย์หนึ่ง5-6 มื้อปะนี่นั่นค่ะทุกคน เกี่ยวแล้วค่ะ เขาดอเรา เขาดอแม่ยายเพ็ญ <laughs> ดีใจเห็นสีหน้าแม่ยายเพ็ญดีใจเพิ่นว่าเขาเพิ่นงามเนาะค่ะเนาะเพิ่นยิ้ม ยิ้มบ่หุบเลยค่ะทุกคน <laughs> เพิ่นว่าเขาเพิ่นงามตลอดแปลงเลยค่ะทุกคน11 ไร่ ตลอดแปลง งามหมดเลยค่ะทุกคนแปลงนี้ แปลงนี้ก็6 ไร่กว่าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหอมมะลิ เขาหอมมะลิใหญ่ หอมมะลิแท้100%นั่นแหละค่ะทุกคน อันนี้เขาเอิ่น เขาหอมมะลิดอมะลิดอเนาะค่ะเนาะนี่เกี่ยวไว้กลัวเนาะค่ะ บ้านยายเพ็ญก็จะเรียกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอ้ย ดีใจดีใจ ชาวนา ขันเขางาม ก็มีกำลังใจเนาะค่ะเนาะมีกำลังใจ เพราะว่าทำนานี่บ่แม่นธรรมดาเด้อค่ะ ทุกคนทำนานี่ลงทุนเริ่มตั้งแต่ ไถกบดินให้หญ้าตายเนาะค่ะเนาะใช้สิมาหว่านอีก ใช้สิมาหว่านแล้วก็ใช้สิมาล่อลุ้นว่าฝนสิมาบ่ ฝนสิดีบ่ปีนี้จังซี่แหมค่ะ ทุกคน เนาะ กับภาวนาให้ปีนี้เขาราคาแพงๆเนาะค่ะ ชาวนาก็จะได้มีกำลังใจทำนา ต่อไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะทุกคน บรรยากาศทงไฮ่ทงนาเด้อค่ะ เถียงนาหน่อย เสียดายพอยายเพ็ญเพิ่นก็จากไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เถียงนาหน่อย พอยายเพ็ญเพิ่นมาเฮ็ดไว้ ค่ะ คันเป็น FC ที่ติดตามยายเพ็ญ มาตั้งแต่โดนๆก็สิฮู้เนาะค่ะเนาะว่าพอยายเพ็ญเสียแล้วเนาะค่ะเนาะ ทำบุญไปวังเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะทุกคน กลับบ้านกลับบ้าน ฝรั่ง ย่างดุมๆแค่ฟูเด้อฝรั่ง เอาหยอก แปลงสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ แก สิเกี่ยวแล้วได้เวลาเกี่ยวแล้ว ติดต่อรถไว้จนตัวบาทนี่ แม่นบ่ล่ะ ติดต่อรถไว้ ไปเฮากลับบ้านมาที่นี่ กลับบ้านเรา Say goodbye FC in car.
Oh, in car.
Yeah. โอ้ยย่างลงไปสมีกับมือย้อน บักกอกยังไม่สิโลนนอ มันบ้านได้สุกเลยเนาะ พูดค่ะทุกคน บ่รู้ว่า FC สิเห็นบ่เนาะค่ะเนาะมันอยู่สูงหลาย แนมบ่เห็น มันเพราะมันก็บ่หน่วยบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายเพ็ญน่ะแนมเห็นวัดหันนี้
I said, how can I get for you?
เออ Have to wait get old and come down.
Oh, they fall down?
Yeah, ผม
Oh, okay.
พุดส้มตำอุ้ย อยากหาเห็ด มือมายังสิมาหาเห็ด
Oh, no.
Come what's that?
Maybe I lose key out there.
มันออกอยู่
You sure?
No.
<laughs> โอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย <laughs> ฉันเฮ็ดกุญแจหายพอได้มันมีการมาหยอกเล่นอีก เอาขึ้นรถมาที่นี่ เอาให้เปิดให้แม่ เฒ่าขึ้นรถ โอ้ยพยุงแม่เฒ่า โอเค We have to say goodbye.
Okay.
Yeah.
สวัสดีครับ Goodbye, everyone. Thank you for coming.
<laughs>
<laughs> See you <laughs> tomorrow.
คลิปนี้จะ See you tomorrow.
<laughs>
<laughs> คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย